ลำไส้มีบทบาทในการดูดซับสารอาหาร จากอาหารดูดซับยาและกำจัดสารพิษออกจากร่างกาย การทำงานของลำไส้อย่างมีประสิทธิผลขึ้นอยู่กับแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ ในลำไส้โปรไบโอติกมีบทบาทในการควบคุมการหวนของลำไส้สลายอาหารและขนส่งสารอาหารจากลำไส้เข้าสู่กระแสเลือด ในจุลินทรีย์ในลำไส้แบคทีเรียที่ดีและไม่ดีจำเป็นต้องรักษาอัตราส่วนที่สมดุล เพื่อสุขภาพที่ดีโปรไบโอติกมีอิทธิพลเหนือ และมีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนการย่อยอาหารผลิตวิตามิน และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอัตราส่วนที่เหมาะสมระหว่างแบคทีเรียที่ดีและไม่ดีคือแบคทีเรียที่ดีประมาณ 85% และแบคทีเรียที่ไม่ดี 15% ความสมดุลนี้หยุดชะงักมักเกิดจากการรับประทานอาหาร ยาปฏิชีวนะหรือความเครียด ซึ่งอาจนำไปสู่ปัญหาเกี่ยวกับลำไส้ได้ หลังจากรับประทานอาหารและดื่มแล้ว อาหารจะถูกบดลงในกระเพาะแล้วส่งไปยังลำไส้ในเวลานี้แบคทีเรียที่มีประโยชน์ จะทำหน้าที่ของมันและลำไส้จะหดตัวเพื่อขับของเสียออกไปซึ่งเรียกว่าอุจจาระ ด้วยการพัฒนาของสังคมปัจจุบันความเครียดจากการทำงานอาหาร ไม่ถูกสุขลักษณะ และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มากเกินไป ทำให้อัตราส่วนของแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ลดลง และแบคทีเรียที่เป็นอันตรายเพิ่มขึ้น ส่งผลให้ลำไส้ทำงานผิดปกติเส้นขนในลำไส้จึงไวต่อความรู้สึกมากขึ้น จึงทำให้เกิดอาการจุกเสียดในลำไส้มากขึ้น หรือลำไส้หดตัวไม่เท่ากันส่งผลให้อาการท้องผูกท้องร่วงรู้สึกอยากถ่ายอุจจาระอยู่เสมอแต่ถ่ายไม่หมด ในตอนแรกมีอาการเพียงเล็กน้อย และหลายคนเข้าใจผิดคิดว่าอาการปวดท้องเกิดจากโรคกระเพาะหรือโรคทางเดินอาหารทั่วไป และมีวิธีการรักษาที่ไม่ถูกต้องหรือใช้ยาตะวันตกหลายชนิด เพื่อรักษาอาการ อย่างไรก็ตามเมื่อใช้ยาหลายชนิดจะทำให้เกิดความเสียหายร้ายแรงต่อลำไส้ โดยเฉพาะนี่ก็เป็นหนึ่งในสาเหตุของโรคลำไส้อักเสบ เพราะหลายคนต้องใช้ยาปฏิชีวนะในการรักษาโรคในโรคอื่นๆ ยาปฏิชีวนะเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการทำลายแบคทีเรียที่มีประโยชน์ในลำไส้ หากอาการเหล่านี้คงอยู่เป็นเวลานาน จะค่อยๆนำไปสู่โรคริดสีดวงทวารอุจจาระเป็นเลือด ซึ่งอันตรายกว่าลำไส้อุดตัน แผลในลำไส้ลำไส้เนื้อตาย และมะเร็งในที่สุด นอกจากการรักษาอาการที่ปรากฏแล้ว ผู้ป่วยยังต้องเสริมลำไส้ด้วยแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ด้วยแต่ไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ จะถูกทำลายโดยกระเพาะอาหารและน้ำย่อยของตับการเสริมโปรไบโอติกจากโยเกิร์ตและเอนไซม์ย่อยอาหาร จะไม่มีประสิทธิภาพ ทางออกที่ช่วยรักษาอาการอักเสบในลำไส้ได้อย่างสมบูรณ์ โดยใช้เทคโนโลยีโปรไบโอติกของอังกฤษ Spo Royal Sporobiotic รุ่นที่ 5 เทคโนโลยีพิเศษเฉพาะที่พบในผลิตภัณฑ์ Spo Royal เท่านั้น
ใครที่กำลังเป็นโรคลำไส้ใหญ่บวมโรคลำไส้ไวต้องดื่มเหล้าเบียร์บ่อยๆหรือทานอาหารเผ็ดร้อนบ่อยครั้งที่ทานอาหารแปลกหรืออาหารทะเลแล้วปวดท้องหรือท้องเสียขอแนะนำให้ใช้บรรจุภัณฑ์ประโยชน์จาก Spo Royal เลยครับใน1หลอดมีสปอร์แบคทีเรียที่มีประโยชน์ถึง 3,000 ล้านตัวได้แก่แบซิลัสคอซีและแบซิลัสซับทิลิสซึ่งช่วยกำจัดแบคทีเรียที่เป็นอันตรายโดยการแข่งขันด้านอาหารและสภาพแวดล้อมทำให้แบคทีเรียที่เป็นอันตรายตายและถูกขับออกไป นอกจากนี้ยังช่วยสร้างชั้นฟิล์มชีวภาพ เพื่อช่วยในการฟื้นฟูและรักษาบาดแผลได้ดียิ่งขึ้น ใน 1 กล่องของ Spo Royal มี 20 หลอดขนาดกระทัดรัด และสะดวกในการใช้งาน ทุกวันนี้ใช้เพียง 2-3 หลอด หลังจากนั้นใช้ไปเพียง 30 นาที อาการปวดท้อง อืดท้อง ร้อนบริเวณท้องและทวารหนักจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ภายใน 7 วันอาการท้องเสียจะไม่ปรากฏอีกต่อไป และระบบย่อยอาหารจะแข็งแรง หลังจากนั้นใช้ครบ 1 เดือน เยื่อกเมือกในลำไส้ใหญ่จะถูกฟื้นฟูอย่างสมบูรณ์ และระบบย่อยอาหารจะแข็งแรง ลูกค้าของผมหลังจากใช้ผลิตภัณฑ์เพียง 7-10 วัน ก็จะได้ความพึงพอใจเกี่ยวกับผลลัพธ์แล้ว และเมื่อวานนี้มีลูกค้าผู้หญิงคนหนึ่งเข้ามาขอบคุณผม เพราะเธอเป็นลำไส้อักเสบมานานกว่า 1 ปีแล้ว ใช้ยาหลายชนิดแต่ไม่หาย แต่หลังจากใช้ Spo Royal เพียงแค่ 1 เดือน ตอนนี้เธอหายจากอาการท้องเสีย อาการปวดท้อง และสามารถกินอาหารได้อย่างสบายใจ โดยไม่ต้องกังวลอะไรอีกต่อไปแล้ว และในฐานะที่เป็นเภสัชกรเมื่อเห็นผู้ป่วยของผมหายจากโรคและสุขภาพดีขึ้น ผมก็รู้สึกดีใจและมีความสุขมาก ดังนั้นจึงสำหรับผู้ที่มีอาการลำไส้อักเสบ หรืออาการลำไส้ใหญ่ระคายเคือง ควรใช้ผลิตภัณฑ์ Spo Royal ทันทีเพื่อปรับปรุงสุขภาพของคุณให้ดียิ่งขึ้นนะครับ